สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับเช้านี้ที่ อริยฟาร์มทุ่งศรีอุดมนะครับ ผมโดยผมอุดดี้ CEO นอนไร่นะครับ วันนี้ก็ได้กลับมาที่อริยฟาร์มทุ่งศรีอุดมแล้วนะฮะ โอ้นะครับสำหรับเช้าๆอากาศเย็นๆสบาย อุณหภูมิต่ำสุดก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ สำหรับคลิปหรือวิดีโอที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือตอนนี้เรากำลังทำการอะไรฮะ เติมน้ำเพื่อที่จะแช่ ขี้เถ้าครับผมเนี่ยซูมให้ดูใกล้ๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ เป็นขี้เถ้าจากการเผาถ่านนะฮะก็จะมีเศษถ่านเศษอะไรบ้าง เพื่ออะไรครับที่กำลังเห็นอยู่นี้ เรากำลังจะเติมแช่น้ำขี้เถ้าให้ได้น้ำใสๆอย่างเงี้ย นะฮะ น้ำใสๆแบบนี้เพื่อที่จะเอาไปอะไรฮะเอาไปรด ต้นฝรั่งเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือหัวใจสำคัญของการทำเกษตรอินทรีย์นะฮะ แบบที่เราทำที่ไร่ก็คือ regenerative agriculture นะครับ ก็คือการทำเกษตรแบบฟื้นฟูนี่ฮะจะเอามาลด เพราะว่าเดี๋ยวอีกวันสองวันจะเก็บ เอาไปจำหน่ายนี่ฮะฝรั่งที่ท่านเห็น นะฮะเราจะลดที่โคลนต้นก็คือเทคนิคที่ทำให้ฝรั่งหวานโดยที่ว่าเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ แล้วก็ มีโอกาสได้ไปอบรมเกี่ยวกับการปลูกปลูกมะเขือเทศอาจารย์ที่มออุบลเนี่ยท่านก็ได้แนะนำว่า ถ้าเป็นขี้เถ้าที่ ที่ได้จาก อะไรฮะจากไอ้ ไอ้ไอ้ต้นยางนาเนี่ย คาร์บอนไอ้ตัวโพแทสเซียมจะสูงนะฮะทำไมเราต้องใช้คาร์บอนไอ้ ถ่านผงขี้เถ้ามาแช่ก็เพราะว่าในผงขี้เถ้าจะมีพวกโพแทสเซียมนะฮะก็คือตัว K ซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้หวานนะครับ ขณะเดียวกันก็จะเป็นปรับ อ่าเป็นด่างเป็นปรับ พี เอช ไปในตัวด้วยเนี่ยครับเพื่อนๆครับเนี่ยให้ดูนะฮะ ฝรั่งที่ท่านเห็นเนี่ย แต่ก็ห่อไม่ทันเยอะเหมือนกันครับเสียหายก็ให้ไก่เนี่ยเราตัดหญ้าหาดูนะครับเพื่อนๆนี่คือฝรั่งอินทรีย์ที่อริยฟาร์มนะครับปลูกแบบ ปลอดภัยเป็นอินทรีย์นะฮะดินที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับดูนะครับ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวก็จะเริ่มแต่งกิ่งจะตอนกิ่งกระโดง นะฮะกิ่งกระโดงเยอะเลยนะครับ จะตอนกิ่งหลังจากนั้นก็จะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็คลุมฟางนะครับเพราะว่าเข้าฤดูแล้งแต่โชคดีหน่อยปีนี้ นะครับฝนตกเมื่อวานก็เพิ่งตกไปดินยังชุ่มๆอยู่ครับเพื่อนๆดู แต่ที่จะสื่อให้เห็นก็คือว่าการทำเกษตรอินทรีย์หรือว่ายิ่งทำแบบ ฟื้นฟู regenerative เนี่ยนะครับ มันจะทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ซึ่งผมปลูกประมาณแปลงฝรั่งที่ท่านเห็นอยู่นี้นะฮะ เราปลูกก็ประมาณปีหกห้าประมาณเดือนสิงหานะครับ ประมาณที่สี่ที่ห้าสิงหาถ้าจำไม่ผิดนะฮะนี่ฝรั่งอายุได้สองเดือน นะไอ้สองปีนะฮะเนี่ยครับ ตอนปลูกใหม่ๆนะฮะเท้าความให้ฟังว่าดินตรงเนี้ยนะครับ ดินที่ท่านเห็นแปลงเนี้ยเนี่ยที่แปลงฝรั่งเนี่ยเนื้อที่ประมาณสองไร่ไอ้สองงานนะครับจำนวนฝรั่งทั้งหมดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าต้นนะครับ ก็คือ เนื้อที่ประมาณเกือบสองงานนะฮะเราปลูกที่ระยะ นะครับ ปลูกที่ระยะสองเมตรห้าสิบแต่เป็นลักษณะ สามเหลี่ยมด้านเท่า หรือที่เราชอบ เอาที่ชอบเรียกว่าอา Arita Farm ใหม่ pattern ก็คือปลูกแบบสามเหลี่ยมด้านเท่า ซึ่งมันจะบีบระยะนี้ นะฮะที่ว่าได้เยอะนะฮะ ปลูกแบบนี้จะได้ทั้งหมด ได้สามร้อยกว่าต้นต่อไร่นี่ฮะระยะจากเส้นฐานในแนว center เนี่ย นะครับมาหาปลายสามเหลี่ยมก็คือจากโคนเนี่ย มันจะไม่ใช่สองเมตรห้าสิบมันจะเหลือ สองจุดหนึ่งหก นะครับมันก็จะบีบระยะ ฉะนั้นก็คือการทำการบริหารจัดการ พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็นี่มันจะไปเชื่อมโยงกับการที่ว่า มันจะช่วยในการกักเก็บคาร์บอนได้ด้วย เดี๋ยวอนาคตกำลังศึกษาหาข้อมูลนี่ว่าเราจะเคลมเครดิตคาร์บอนได้ยังไงนะฮะแต่รู้หลักการคร่าวๆนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าการเคลมเครดิตคาร์บอนเนี่ยโดยหลักเลยเนี่ยมันก็จะมีหลักการอยู่ว่าเราต้องหา ปริมาณคาร์บอนที่กักเก็บได้ก็โดยที่ว่าเขาเรียกว่าค่า เอส โอ ซี นะฮะ S ก็คือ S สิงคโปร์ O ก็ตัว O C ก็คือ C cat ซึ่งมันย่อมาจากคำว่า soil organic carbon นะฮะ แล้วทีนี้การกักเก็บจาก กักเก็บคาร์บอนมันเกิดจากอะไร มันก็เกิดจากหลักก็คือว่าเรามีการวัสดุคลุมดินนะฮะ เช่นฟาง หรือไม่เราก็ตัดหญ้า มีหญ้าคลุมสังเกตฮะ จะไม่โล่งนะครับ ที่นี่จะไม่โล่ง ฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีจุลินทรีย์ เรามีการกิจกรรมหนึ่งคือเติมจุลินทรีย์นะครับ ลงนะฮะ แล้วปลูกพืชค่อนข้างที่จะเป็นค่อนข้างหนาแน่นที่เขาใช้เรียกว่า high density farming นะฮะ เพราะว่านี่เราจะปลูกหนาแน่นกว่าทั่วไปอยู่ เพราะว่าเราปลูกแบบ pattern สามเหลี่ยมนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เลยมา เล่าให้เพื่อนๆฟังหรือมาอัปเดตว่าฝรั่งอินทรีย์นะฮะ เราเทคนิคการทำหวานยังไงเนี่ยครับ เดี๋ยวก็จะเก็บวันสองวันก็จะเก็บไปจำหน่ายที่ อ่าที่อำเภอวังม่วง เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปอบรมนะฮะ ที่จังหวัดสงขลานะครับ นะครับเพื่อนๆ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาให้ดูว่าการที่เราจะทำฝรั่ง ให้หวานถ้าเพื่อนๆที่ทำเกษตรอินทรีย์บางท่านอาจจะไม่ทราบหรือบางท่านที่ทราบแล้วนะครับ ก็คือเราจะต้อง คลุมดิน ยังไงเนี่ยฮะก็พอห่อแล้วเนี่ย นะฮะต้อง ทำหวานยังไงเงี้ยก็โดยการใช้ น้ำขี้เถ้าราดที่โคนหรือหรือหรือจะหรือจะโรยเลยก็ได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกตระกูลน้ำหมักปุ๋ยปลาที่ ที่ใช้หมักร่วมกับผลไม้เช่นมะละกอ หรือว่าสับปะรดอะไรเงี้ยครับฉะนั้นเนี่ย เนี่ยก็มาเล่าทริคให้เพื่อนๆฟังนะครับก็ให้ดูบรรยากาศเมื่อวานเพิ่งกลับมาถึงไร่ก็ เก็บเศษที่มันร่วงๆออกนะฮะเนี่ยฮะเราก็มีปัญหาเยอะยังไม่ได้ห่อตัวนี้ก็จะไปทำน้ำหมักหรือให้ไก่นี่ฮะที่ห่อไม่ทัน เยอะเลยนะครับเพื่อนๆหลังๆนี่ห่อไม่ทันพอดีติดภารกิจทางวังม่วงไปปลูกมะละกอ นะฮะแล้วก็ข้างหน้าเดี๋ยวให้ดู น้ำว้านะครับ ต้นน้ำว้าที่ท่านเห็นเนี่ยฮะ ที่เคยลงคลิปเกี่ยวกับน้ำว้าไปนะครับแล้วก็ประกาศนะครับเพื่อนๆสำหรับกรณีน้ำว้านะฮะเราส่ง Arita Farm ส่งเสริมการปลูกน้ำว้าแบบ พรีเมียมเกรดส่งออกนะครับก็คือ ตอนนี้กำลังส่งไปเพาะเลี้ยงในเหยื่อเดี๋ยวถ้าท่านเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ ติดตามแล้วก็แจ้งความจำนงได้นะครับสำหรับคลิปนี้คลิปนี้หลักๆก็ให้ดูเรื่องการทำมะละกอไอไอฝรั่งอินทรีย์นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ